สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับขี้เลื่อยนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใช้ไม้สนนำเข้านะครับ คือไม้สนบราซิลเนี่ยมาใส่นะครับ ก็จะได้ขี้เลื่อยตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งขี้เลื่อยตัวนี้ก็คือจะมีความใหม่นะครับ แล้วก็มีกลิ่นนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับ ส่วนเรื่องสีเนี่ยสีเขาก็จะสวยนะครับ จะสีแบบนี้เลยนะครับ เหลืองแบบนี้เลยนะครับผมที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ ไม่มีเคมีนะครับ แล้วก็ไม่มีความชื้นด้วยนะครับ แห้งสนิทนะครับ เราบรรจุนะครับในถุงซิปล็อกนะครับผมในขนาดต่อหนึ่งถุงเนี่ยเจ็ดร้อยกรัมนะครับ ใช้ได้นานๆเลยนะครับ ข้างในเนี่ยเราจะอัดแน่นเลยนะครับ ในหนึ่งถุงเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นสต็อกของทางร้านนะครับ ซึ่งเรามีสต็อกเนี่ยตลอดนะครับ เพราะว่าขี้เลื่อยเนี่ยเราไซส์ออกมาเนี่ยจะได้ขี้เลื่อยใหม่ๆทุกวันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะนำไปสำหรับรองกรงของสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้เราก็จำหน่ายที่หน้าร้านด้วยนะครับ แล้วก็ทางออนไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ